สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปแรกนะคะ วันนี้เนี่ยไปอ่านรายการตีสิบมา แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยนะคะ เพราะว่าข้างในรายการนี้เสียงดังมากๆเลย คือไม่ได้ยินเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายออกมาให้แฟนๆได้เห็นบรรยากาศกัน ถึงถ่ายมามันก็ไม่ได้ยินนะคะ ก็เลยแต่พอเสร็จแล้วก็เลยมาทานข้าวกัน เดี๋ยวเจอ
ตัวใหม่ค่ะ
ได้ดู ฝนร้องเพลงแล้วก็มีน้องๆที่พิการทางสายตานะคะ ร้องเพลงของฝนด้วย แต่ร้องแบบ เซิร์ฟๆเพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เสียงดีมากๆ อยากจะให้ลองติดตามดูนะคะ ก็น่าจะออก2วีคเลยนะคะ ทั้ง2อังคารน่าจะเป็นอังคารหน้าแล้วก็อังคารต่อไป ก็อยากจะให้ติดตามกันดูนะคะ เป็นภาพหลายๆภาพที่น่าประทับใจ แล้วก็ส่งภาพไปให้ดูทาง Instagram บ้างแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าจะมีคนอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ เขา ถึงแม้เขาจะพิการนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะ ไม่สมประกอบเหมือนพวกเรา แต่ว่าฝนดูจากจิตใจของเขาแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีกำลังใจมากๆเลย ก็อยากจะขอให้พวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้กับ คนที่พิการเหล่านี้ด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่า ถึงแม้เขาพิการเขายังสู้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ตาม ถึงเราจะมีปัญหา เราก็อย่าท้อแท้นะคะ ฝนก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ หิวมากเลยตอนนี้ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่บ่ายแล้ว โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน